อ้าวพอแล้วจ้ะพี่น้อง อ้าวพอไข่บานนี้พี่น้อง อือระโงกเหลืองเด้อนี่พี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อแดง พี่ของงามพี่น้อง ผึ้งครามจ้าแมนนั่น ปะโกนสองดอกนี่ อ้าวพอผึ้งดำเลยพี่น้อง ขาลาย ผึ้งหอมจ้า อ๋อเก็บพี่น้องปัน พอเป็นหมูเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า เมื่อนี้กับผ้าขาวปลาคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าอากาศก็ครึมๆคือเก่าจ้าพี่น้อง กลับไปลุ้นไปชมกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่จ้า ไปกันจ้า
ไปครับ
ผงคาลุงยุ่งจ้า ไข่ด้วยนี่ไข่ ลงเหลืองเต็มเลย นะ ผงข้ามจ้าเอา ดอกหักลง พี่อีกดอกนึง เกิดในหลุมจ้าดอกนี่ พูน
โอ้ขาเนาะ
จ้า โอ้ ขาไล่จ้า ดอกนี้อวบที่แห้งจ้า ผึ้งติ้วหรือว่าผึ้งน้ำอ้อยจ้า ผึ้งครามจ้า พี่อีกดอกนึง สองดอกจ้า ผึ้งดำจ้า ผึ้งครามจ้า อู้ขาบ่อยากดีเนาะ บ่ดีตัดออกจ้าพี่น้อง ขาลายจ้า โอ้ยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะ
จ้า ผึ้งหอมจ้า ขาลายจ้า โอ้ย ผมนี่ขาบ่ใหญ่พี่อีก พี่อีกดอกนึง แฟตแน่น แม่งกินไปครึ่งหนึ่งเลย ขาลาย
ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ ไว้เป็นเสื้อ ขาลายจ้า อุ้ยงามแฮงพี่น้อง ขาใหญ่อวบดี ผึ้งขาวจ้า นะทั่วโคนตาเลยพี่น้อง
หามาละโงกละโงก
มาพอแล้วเนาะ อ้าวพอแล้วจ้าพี่น้อง แต่สิบ่พอตี พี่อีกดอกนึง อืมมีแต่ของขึ้นมาแล้ว กินไปแล้วน้อยนึง อ้าวเดี๋ยวเราหกใส่กระตาแล้วจ้าพี่น้อง ขาลายเลือดอุ้ยขางามแฮง
คักอยู่เนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า
คนใดคักบ่แม่นเฮ็ด
จ้ามื้อนี้พี่น้องก็มาจ้า หาอยู่หากินจ้าผู้ใดเขาก่อนกับมานก่อนจ้าเขาที่หลังก็เก็บที่หลัง
ลุ้นกันต่อครับ
นาแล งามอยู่จ้า รุ่นนี้งามเนาะก็ก็มีเนาะ
พอดีครับ
อืมใส่นี่สวยๆก็ขายาวแห่งพี่ต้องนะ หลุนแม่ปามีไปเรื่อยๆได้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ คันได้ออกก็ออกเป็นหมู่แต่ว่าสิหมู่ใหญ่หรือหมู่น้อยก็บ่ฮู้ พี่เด้อดอกนี้ โอ้แข็งดีจ้ะเฮ็ดสนิท อืม เอ้า อ้าวพอไข่บาดนี้พี่น้อง สิแม่นละโงกขาวละ แล้วสิปาดให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะละโงกจ้ะพี่น้อง อีกไข่หนึ่งจ้าอ้าวเห็ดละโงกกำลังสิออกเด้อพี่น้อง ผึ้งขาเตี้ยจ้า มาเลยจ้า คอแดงอุ้ยงามแฮง ดอกแรกของมือจ้า โอ้ยใส่นี่พอดี คอจ้า ไม่เต็งแน่นี่เนาะ ขาได้จ้า ขาได้จ้าเห็นแต่ดอก โอ้จ้า เพิ่นนี่ออกเยอะเลยเนาะ ขาลายจ้า ขาลายเลือดโว้จะเป็นขาเหี่ยว อีกดอกจ้า ตัวนี้บ่เหี่ยวดอกก็บ่มี นะ งามอยู่ เอาเอาของกี่ลายก่อน สิพาไปเอาของงามบานนี่ แม่งกิน พี่ของงามพี่น้องแฟดแฟด อืม ของขาลายจ้า ผึ่งหอมจ้า ผึ่งขาลายอู้ขางามแห่งพี่น้อง ผึ่งข้ามจ้า ตัวนี้ขาบโกนพี่อีกดอกนะ มันโกน
สีสันเพิ่นเนาะ
แมนนั่นบโกนสองดอกนี่ อีตันจ้าอุ้ยปอปอมีมึงแน่
แวบแวบครับ
ผึ้งขาวจ้า อุ้ยดอกนี้พอดีจ้า พี่อีกทั้งพี่ เฮ้ย
สองได้นี่
อุ้ย แฟดแฟดแฟดพี่น้องแฟด เฮ็ดหมูนี่แกงอิ่มเลย นี่ก็แฟด ดอกจ้า เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดหมูนี่แกงอิ่มแล้วจ้ะ เฮ้ย มาก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง ละโงกเหลือง สองดอก ดอกโงกขาวก็กำลังได้สองดอกเนาะ
โอ้เพิ่นเนาะ
จ้า นับดอกคือกัน
โอ้ มันเป็นแต่เมื่อยน้ำดอกเห็ดแต่เนาะ
ขาลาย เฮ็ดอันนี้งามเด้อพี่น้อง สองเด้สองสอง
โอ้นับอยู่บ่เว้ย
นับมันนับจังไดกันดอกคือกันนะดอกใหญ่ก่อน นี่ดอกหนึ่งเนี่ยเนาะ ละงูกละงูก อือระโงกเหลืองเด้อนี่พี่น้อง ดอกใหญ่จังอุ้ย หมู่บ้านเขาได้ไข่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
พี่ ขาลายจ้า อีกดอกนึง เนาะกำลังมีไข่ ไข่เดียวในต้องพิสูจน์เนาะ ฮะระโงกขาว ผึ่งขาวจ้าหรือว่าผึ่งไข่เนาะ ดอกนี้แวงพอก็มี
อ่าได้อยู่แล้ว
ได้ได้แกงแสบแกงหวานเบิดทัน ผึ่งติ้วจ้า หรือว่าผึ่งน้ำอ้อยเนาะ เอิ้นได้สองชื่อจ้ะ แต่ละคนก็สิเอิ้นบ่คือกัน ก็จ้า เบิ่งขา ดอกนี้ก็อยู่ โอ้ยแดงดอกนี้ แดงหนา
ขอเฮ็ดนาแลครับ
เป็นหมูจ้าพี่น้อง
แม่ก็มีเปิดอยู่ครับ
ไม่ได้เคลียร์ได้พี่น้อง เปิดเอาจ้า
เห็นกุงกุแล้วจังเปิดไม่ต้องออกเนาะ
แมนจ้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้จอบจอบ นี่ก็แมนนั่น พี่ แมนเบิดพี่น้องนี่ อ๋อเก็บพี่น้องปัน ขอเป็นหมูเลยจ้ะ ท่านแม่ปลาหมี่ปะเนาะเกาะนี่เนาะ ที่แรกแม่ปลาหมี่ก็เห็นดอกนี่ละ เบิ่งใบตองเงื้อ
ที่ดอกนะ
ก็เลยเปิดใบตองเบิ่งจ้า อืมดอกพอดีได้จ้ะพี่น้อง
ทางใดอีก
ทางพี่ อู้ แกงแซ่บๆ
แข็งเนาะเป็นนี้เนาะ
แม่นจ้า พี่อีก เปิดจริงเลยเนาะในนี้เนาะ ตรงนี้เป็นหยังจังลูก
เปิดตีละ นี่วะ
แม่น
มันได้เกือบแม่ปะมี
ใส่
นั่นในเกือบูดนั่น
ใส่เนาะ
ไม่ต้องนั่น
โอ้ยบ่เห็นเนาะเหยียบแล้ว
ดอกนึง
โอ้ย อืม ดอกนี้เป็นเสือล่ะ พี่ โอ้ยในนี้สาม พี่ทั้งพี่
อ่ะยาวเลย
โอ้ยแข็งดีจ้ะพี่น้องเฮ็ด คมนี่ละงูขาวเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
กำลังเห็นไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง สัญญาณที่ดีแล้วจ้ะ ดำจ้า โอ้ มีแนวกินขาเพิ่นปอปะมีเอ้ย ขาลาย อ้าวพอผลดำเลยพี่น้อง พี่อีกเด้อเท่าพี่เด้อ อีกดอกนึง ดอกจ้า อืมจุ่มนี่สามดอกงามๆจ้าพี่น้อง พอดีแกงแสบ
ตัดกันมาเนาะ
จ้าโอ้
บ่เกรงใจความอวบของเห็ดผึ้งดำของหัน
โอ้บยานพี่หลอกเลยเนาะ ออกดอกเดียวนี่ยานพี่หลอกได้ปกติ
นะ
อุ้ย
เพิ่นมีหมู่แล้วเนาะ
ตุกมุกติกมิกยังเนาะ คำละดอก อืมเป็นสิมากินเลย
ครับผมได้เวลากลับบ้านครับ สรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับ เอามีเห็ดยังแน่มื้อนี้แม่ป้ามี
มีเห็ดละโงกจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดเผิงขาวจ้ะเห็ดเผิงดำเห็ดเผิงครามจ้ะเห็ดนาแหล่ ก็เห็ดเผิงขาลายจ้าเห็ดกอจ้าผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานจ้าพี่น้องเต็มตาคือเก่าจ้า
ผลงานไกลๆครับ
เต็มตาคือเก่าเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมทั้งล่างก็จะเป็นเห็ดผึ่งขาลายกับเห็ดผึ่งขาวเนาะ
จ้าเผิงครามจ้า
ครับผมเห็ดละโงกเห็ดนาแหล่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันเข้าพรรษาจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ